อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผม kunman เกมเชนนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Medieval Dynasty นะฮะ มาอยู่แล้วมาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่า เอ้ย ให้ตายเถอะครับผม เมื่อกี้ผมเพิ่งเสียตังค์มาแบบสดๆร้อนๆเลย เนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับผมถึงฤดูการจ่ายภาษีแล้ว เอ้ย ให้ตายเถอะ โดนไปเจ็ดร้อยกว่าบาทครับผมหายงิดเลย ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลใบไม้ผลินะครับผมเพิ่งผ่านฤดูหนาวไปนะฮะ ฤดูนี้แล้วครับผมซึ่งเป็นฤดูแห่งการปลูกผักฮะเพราะฉะนั้นใน part นี้เดี๋ยวเราจะปลูกผักกันแบบรัวๆแต่ว่าผมจะปลูกด้วยตัวเองนะครับผมผมจะไม่ให้ชาวบ้านของเราปลูกนะเพราะว่ามันปลูกช้ามาก เอ้ยมันต้องให้ลงมือด้วยตัวเองตลอดนะฮะโอเคปึ๊บอ่านี่เก็บพวกนี้ก่อนนี่ดวงตาสแกนเนอร์เราโอ้โหมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างครับผมนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ผมจะมองไม่เห็นไอ้เจ้าต้นนี้นะฮะเพราะว่ามันเนียนมากเลยมันเนียนมากเลยครับผมอ่าต้นนี้ครับผมเวลากินปุ๊บมันจะเพิ่มเลือดนะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไปเยอะๆแบบนี้อ่า เวลาเข้าป่านะครับผมโดนหมากัดอะไรแบบนี้มันจะได้ช่วยเราได้นะครับผมอันนี้แก้พิษกินไปก่อนปั๊บอ่าเก็บมาเก็บมาเก็บมาปั๊บนี่นี่เก็บมาเยอะเลยอ่าปกตินี่มองไม่เห็นนะเนี่ยให้ตายเถอะโอ้ตั้งแต่มีดวงตาสแกนเนอร์แล้วแม่ชีวิตมันช่างง่ายดายมากขึ้นเยอะเลยเนี่ยอ่าเก็บมาก่อนแล้วก็เก็บก้อนหินด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นก้อนหินอยู่แป๊บๆนะฮะ อันนี้ก้อนหินก้อนหินปุ๊บ โอเคเยี่ยมเฮ้ยผมว่าผมหิวน้ำนะเนี่ยเดี๋ยวเรากินน้ำกันดีกว่าเอ้ยเก็บมาซิก้อนหินน่ะเนี่ยโอเคกินน้ำก่อนดุบดูบ โอเคเหมือนจะหิวข้าวด้วยนะเนี่ยแล้วก็สร้างกับดักสัตว์ก่อนนะฮะปั๊บอ่านี่กับดักกระต่ายโจ๊ะ แล้วก็สร้างในส่วนของกับดักนกปั๊บ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูผลงานซิว่ากระท่อมล่าสัตว์ของเราครับผมล่าสัตว์ได้เยอะหรือเปล่านี่เรียกได้ว่าในช่วงหน้าหนาวนี่ทำผลงานกันแบบสุดยอดไปเลยนะครับผมว้าวได้เนื้อมาอย่างเยอะเลยครับผมเป็นร้อยเลยดูดิโอ้อะเดี๋ยวเราถ่ายไปเอาไว้ตรงโรงอาหารก่อนนะครับผมเอาเห็ดไปด้วยปึ๊บอ่า เอาไปด้วยเอาไปด้วยเพราะว่าถ้าหากว่ากล่องเก็บของมันเต็มนะครับผมคนงานมันจะไม่ยอมทำงานนะเพราะฉะนั้นเราต้องอ่าถ่ายไปฮะปึ๊บ อ่านี่เอาขนนกไปด้วยอ่า ค่อยๆถ่ายไปเฮ้ยเจ้าทำงานได้ดีมากนะเดี๋ยววันหลังจะให้รางวัลโอเคปึ๊บไปเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บไว้ในโรงอาหารนะฮะปึ๊บกระโดดหญิงๆปึ๊บ ปึ๊บตอนนี้นะครับผมผมมีคนงานนะครับผมอยู่ที่ห้าคนนะฮะนี่มีในส่วนของการเก็บเกี่ยวนะครับผมแล้วก็คนเลี้ยงสัตว์นะฮะ lumberjack พนักงานตัดไม้แล้วก็พนักงานล่าสัตว์นะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมอ่า storekeeper นะครับซึ่งไม่รู้มันมีหน้าที่อะไร storekeeper เนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็มีสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่นะครับผมอยู่ประมาณ เฮ้ยไก่ผมตายไปตัวหนึ่งเอ้ยหรือว่ามันแก่ตายวะ ไก่ผมตายไปตัวหนึ่งอ่ะ ไก่ผมหาย ผมมีไก่อยู่สามตัวนี่หว่ามันตายได้ไงวะ โอ้ไม่นะ ไก่หายครับผม ผมจำได้ว่าผมเลี้ยงไก่ไว้สามตัว โอเคไม่เป็นไรปุ๊บ อ่าเดี๋ยวค่อยไปเช็คนะครับผมอ่าปุ๊บ เอานี่เก็บไว้ก่อน โอ้โหเฮ้ยมันมีอาหารเยอะมากอะบ้านเราอะผมว่าเราอาจจะต้องสร้างคล้ายๆกับจะเป็นโรงเตี๊ยมนะเออเอาไว้ผลิตอาหารให้ชาวบ้านกินนะครับผมมันจะได้แบบเอาอาหารในคลังอะไป เรียกว่าเอาไปกินเอาไปใช้บ้างแล้วก็บางส่วนก็เอาไปขายนะฮะ นี่โอเคเอาเห็ดเก็บไว้ก่อนปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูที่เล้าไก่ดิเฮ้ยทำไมไก่ฉันตายแกเลี้ยงไก่ยังไงเนี่ยบัดซบจริงๆ ไหนดูซิ มีผลผลิตหรือเปล่าเฮ้ยมีไข่ไก่วะ เราจะทำยังไงให้มันเป็นออกมาเป็นลูกเจี๊ยบอ่ะเหมือนกับให้มันแบบขยายพันธุ์กันเองอะฮะ ไก่ผมตายไปตัวหนึ่งอะแกแกทำยังไงให้ไก่ฉันตายให้ตายเถอะ เฮ้ยปุ๊บไหนดูซิ ปุ๊บนี่ไงตรงนี้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ไหนไหนผมลองดูอีกทีดิเฮ้ยมันตายได้ยังไงวะอาหารก็มีนะครับผมอาหารผมก็ให้ไว้นี่หว่าเนี่ยอันนี้หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโหซื้อมาตั้งห้าร้อยนะครับผมไก่อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Lumberjack เเป็นไงบ้างฟาร์มของไปถึงไหนแล้ว อ่าปุ๊บ อ่าตรงนี้ก็มีไม้โอเคครับผมเยี่ยมอยู่ในหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงมือปลูกผักด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะก็คือผมอยากได้ในส่วนของอืมน่าจะเป็นเมล็ดข้าวใช่ไหมเพราะว่าผมอยากจะสร้างในส่วนของนี่ฮะอาหารสัตว์นะครับผมอืมอาหารสัตว์อ่ะอันนี้ต้องการข้าวนะครับผมแล้วก็ฟางนะครับผมเราจะปลูกกันแบบรัวๆเลยแล้วก็เหลือไว้อีกสัก กี่แปลงดีนะ เอาแปลงนี้ไว้ปลูกผักดีกว่านะเออเพราะว่าเอาปลูกเป็นแครอทละกันนอกนั้นปลูกเป็นข้าวนะฮะ อ่าแต่ว่าผมจะทำเองนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้มันทำช้าไม่ทันกินครับผมแต่ว่าตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะอ่าก่อนอื่นเอาเมล็ดข้าวมาก่อนปุ๊บเฮ้ยทำไมเมล็ดข้าวผมมันน้อยจังวะผมว่าผมซื้อมาเยอะนี่หว่าปุ๊บอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็เอาเลยดีกว่าอ่าเอาเป็นแครอทดีไหมเอาแครอทดีไหม เอาแครอทดีกว่าแครอทอยู่ไหนแครอทอยู่นี่เอามาก่อนปึ๊บแครอทมาก่อน แล้วก็เอาปุ๋ยมา ปุ๋ยนี่เราแบกไหวป่าวะร้อยกว่าอันเนี่ย ไม่น่าจะแบกไหว <laughs> ให้ตายเถอะโถไก่แค่ปุ๋ย อ่ะปุ๊บ แค่นี้ไหวไหมอ่ะแค่นี้ไหวอยู่โอเค เดี๋ยวเราจะไปปลูกผักกันนะครับผมอ่าเราจะไม่ง้อพวกนี้ละ ปึ๊บหน้าที่ใครหน้าที่มันมาก่อนอื่นต้องหว่านปุ๋ยก่อนนะครับผมปึ๊บ อ่ากดไปที่กระเป๋าเลขแปดปั๊บหว่านปุ๋ยก่อนปุ๋ยก่อนปุ๋ยมา ปึ๊บนั่นแหละฮะต้องให้ลงมือด้วยตัวเองแบบนี้ ปึ๊บ อ่านั่นแหละครับ จัดไป จัดไปครับ โอเค ตรงนี้ผมจะปลูกข้าวล้วนๆเลยนะฮะ อ่า เพราะว่าต่อไปผมจะผลิตอาหารสัตว์นะฮะ ผมจะเริ่มเลี้ยงสัตว์ละ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มสะสมอาหารสัตว์นะฮะ นี่ปึ๊บ เฮ้ย ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นตั้งแต่เย็นจนมืด โอ้ยมืดแล้วก็เช้าอีกทีหนึ่ง โอ้ยังไม่เสร็จเลยครับผม เฮ้ย ให้ตายเถอะ ทำไงได้ อ่ะ นี่นะทำไปเรื่อยแล้วกันครับผม อ่าทำไปเรื่อย ถือว่าเป็นการเก็บเลเวลไปด้วยนะครับผม นี่เห็นไหม level up อีกแล้ว นี่ทำไปไม่เสียหายครับ ยิ่งเราทำกิจกรรมตรงด้านไหนมากนะครับผม มันก็จะเก่งทางด้านนั้นเยอะนะฮะ อ่า ปุ๊บ ถ้าเราปลูกผักเยอะปุ๊บ เราก็จะปลูกผักเก่ง เราล่าสัตว์เยอะ เราก็จะล่าสัตว์ได้เก่งกาจมากขึ้นนะครับ โอ้ เพราะฉะนั้นทำไปเถอะฮะ อ่ะ เราต้องพึ่งตัวเองนะครับผม อย่าไปพึ่งคนอื่นมากนะครับผม เฮ้ย ไอพวกชาวบ้านพวกนี้มันแค่เป็นไม้ประดับในเกมนะครับผม เฮ้ย อ่ะ ปึ๊บ นี่ อ่า เรานี่แหละครับผมต้องพึ่งตัวเองเท่านั้น อ่ะ โอ้โห โอเค นี่โรยปุ๋ยเสร็จ นี่ปุ๋ย นี่ผมโรยปุ๋ยมาเป็นคืนๆเลยนะครับผม นี่โรยเสร็จก็ต้องมาพรวนดินอีกนะครับผม โอ้ ให้ตายเถอะ อ่ะ ผมว่าน่าจะทันนะฮะ น่าจะทันอยู่ อ่า ปึ๊บ แต่ถ้าให้ไอ้พวกชาวบ้านปลูกผมว่าไม่ทันอย่างแน่นอนครับผม <laughs> โอเค ในที่สุดแล้วก็โรยปุ๋ยเสร็จจนได้ มาถึงก็ต้องพรวนดินต่อ อ่า ปึ๊บ มา พรวนดินต่อครับผม มาบ มาบ พรวนดินนี่เราเร็วอยู่แล้ว วิชาพรวนดินของเรามันขั้นเทพ อ่า ปึ๊บ level up อีกแล้วฮะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ อ่า ในที่สุดก็ปลูกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยที่ไอ้พวกนี้ไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะ ผมทำเองคนเดียวทั้งหมดเลย ให้ตายเถอะมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้ กว่าจะเสร็จได้ครับผมนี่ ล่อมาเกือบจะหมดหน้าฤดูใบไม้ผลิเลยนะ โอเค แต่ผมว่านะฮะ พวกนี้เขาก็ทำหน้าที่อย่างอื่นของเขาได้ดีนะ อย่างเช่นการล่าสัตว์ตัดไม้นะครับผม เขาก็ทำเขาไปเรื่อย แต่ว่าสีอยู่อย่างเดียวไอ้ทำฟาร์มนี่ช้ามากเลย โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย ผมว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนของโรงเตี๊ยมดีกว่า มันจะได้เป็นศูนย์รวมความบันเทิงของหมู่บ้านของเรานะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ โรงเตี๊ยมของเราเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ข้างๆเล้าไก่ เฮ้ย เขาท่าเหมือนกันนะเนี่ย โรงเตี๊ยม มา ว่าเราก็สร้างเลยครับผม โรงเตี๊ยมมาแล้ว ไหน ดูซิ โรงเตี๊ยมอยู่โหมดไหนนะเนี่ย ปุ๊บ อ่า เข้าไปที่โหมดบ้านใช่ไหม แล้วก็น่าจะตรงนี้ละมั้ง นี่ไงล่ะ ต้องการไม้ประมาณสิบนะฮะ โอเค งั้นผมตัดตรงนี้เลยแล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หาทำเลดีๆก่อน โรงเตี๊ยม ตรงนี้ก็ไม่น่าจะวางได้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะได้นะครับผม อ่า น่าจะอยู่แถวๆนี้ว่ะ เออ เนี่ยเป็นลานๆ เออ เอ๊ะ ไม่โอเค ผมอยากให้แบบมันอยู่กลางหมู่บ้านนะ แต่ว่ามันไม่มีที่จะวางแล้วเด็ รู้ว่าอยู่ฝั่งนู้นของหมู่บ้านดิ มันก็ไม่โอเคนะฮะ เออ ปัญหาคือเราผมจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือด้านหน้าเดี๋ยวด้านหลัง เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เออ ปึ๊บ กด นี่คือโรงเตี๊ยมของเรา ว้า นี่ ปึ๊บ ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย โรงเตี๊ยม นี่ มีโรงเตี๊ยมมันก็ต้องมี ไหนดูซิว่าเราสามารถที่จะสร้างอะไรเพิ่มเติมได้ครับผม อ่า ปุ๊บไปดูในโหมดตรงนี้ซิ ปุ๊บมีโรงเตี๊ยมแล้ว อ่า เฮ้ย ผมอยากได้ในส่วนของเตาหลอมมาฮะ ยังไม่ได้เลยว่ะ อ่า แล้วโหมดนี้ล่ะ โหมดนี้ก็ยังไม่ได้ ปุ๊บ เฮ้ย จึ๊บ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  เฮ้ย นี่ผมสามารถที่จะทำในส่วนของ อ่า ตะข่ายดักปลาได้แล้วนะเนี่ย ต้องการไม้แปด อันนี้ต้องทำแล้วว่ะ ต้องทำแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม้แปดเหรอ ไหนดูดิ นี่ ไม้แปด ไม้แปด เดี๋ยวผมไปตัดเองก็ได้วะ เฮ้ย ไม้ตรงนี้ผมว่าผมจะปลูกเอาไว้ มันจะได้ร่มรื่นนะแถวบ้านเรา เอ้ย นี่ไง ผมเคยตัดไม้ไว้ทิ้งไว้แถวนี้นะฮะ นี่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  โอเค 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 นี่เลยครับ ผมเก้าเลย เดี๋ยวผมจะวางโครงการเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เออ ปุ๊บ มีโรงเตี๊ยมแล้วก็ต้องมีตะข่ายดักปลา ปุ๊บ อ่า นี่นี่ เดี๋ยวเราเอาไปดักตรงหลังบ้านตรงนี้ดีกว่า โห ช่างเหมาะเจาะยิ่งนัก ปุ๊บ สร้างไว้ก่อน นี่ ว้าว กระท่อมจับปลา ได้มาแล้วครับผม โครงการ โครงการของเรามาทีละนิดสองนิดแล้วฮะ อ่า ไหนดูซิว่าตอนนี้ skill เราไปถึงไหนแล้วปั๊บ เฮ้ย นี่ การทำเหมือง เฮ้ย การทำเหมืองผมก็ได้เลยดีหว่า ได้แล้วครับผม ปุ๊บ แล้วก็นี่ไง อันนี้รู้สึกเป็น longbow นะครับผม อ่า เป็นธนูอีกขั้นหนึ่ง อันนี้ซื้อไว้เลย ตายหา นี่นี่ อันนี้เอา อันนี้เอา อันนี้เอาครับผม อันนี้เอาไว้ก่อน เฮ้ย เอาครับผม นี่กองไฟระดับสองระดับสามนะฮะ อ่า ปุ๊บ จิบหายแล้ว เงินหมด เฮ้ย เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูมาแล้วเหรอ เฮ้ย เลี้ยงหมูมาแล้ว เฮ้ย เอาสิครับผม เลี้ยงหมูมาแล้วก็เอาเด้ ตังหมด ตังหมดหมู่บ้าน บอกไว้เลย ต้องทุ่ม อย่างนี้มันต้องทุ่มครับผม เลี้ยงหมูก็มาว่ะ เฮ้ย แต่วันนี้เราจะทำปุ๋ยได้แล้วนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห หมู่บ้านผมเริ่มจะใหญ่โตแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างบ้านใหม่ครับผม เป็นบ้านหลังใหญ่นะ แต่ว่าผมจะรอให้มันแบบ เอ่อ อัปเกรดก่อนนะครับผม คล้ายๆกับว่ารอให้มันปลดล็อกก่อน เนี่ย อยากได้บ้านระดับเนี้ย ระดับแบบสุดยอดเลย อยู่ไหนวะ บ้านเรา อ่า เนี่ยอยากได้ระดับเนี้ยครับผม อันนี้คือบ้านของเราเลย เอาไว้อยู่เองนะฮะ แล้วก็บ้านเก่าเราเดี๋ยวจะให้พวกชาวบ้านอยู่ไป อ่า แต่ว่าวันนี้ผมต้องสร้างในส่วนของ ไอ้ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเลยครับผม อันดับแรกน่าจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ อ่า ก่อนอื่นใส่ไม้เข้าไปก่อนเลยปั๊บ เดี๋ยวดูซิ โอเค ต้องการไม้สติ๊กหกเหรอครับผม อืม มันกำหนดได้ไหม เจ้ากำแพงแบบไหนไม่ได้ครับผม รูปแบบตายตัว โอเค งั้นใส่เข้าไป ป๊าบ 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 เอ๊ะ ไม่น่าจะสร้างยากนะ อันนี้ไม่น่าจะสร้างยากนะฮะ เออ ปึ๊บ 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 อ่ะ ใส่เข้าไปก่อน โอเค นี่ ตรงนี้เรามีไม้สติ๊กอยู่ฮะ นี่ โอ้โห ดีนะครับผมที่พนักงานของเราแบบทำงานได้แบบดีมากๆเลย ปั๊บ ขอยืมก่อนนะ อ่า ไม้สติ๊กเอามาก่อน ปึ๊บ อ่ะ มาก่อนนี่มาแล้วครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านเหล้าของเรานะครับผมเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยวิวดีเหมือนกันเนี่ยทำเป็นเล่นไปเป็น open นะครับผมเป็นร้านเหล้าแบบ open นะฮะเอ้ยอย่าเรียกว่าร้านเหล้าเลยเรียกว่าเป็นโรงเตี๊ยมอ่าโอเคปุ๊บ นี่ปุ๊บ โอเค โอเคแล้วก็ขาดไม้ อันนี้อะไรครับผม ขาดไม้ ยัดเข้าไป เนี่ยเป็น open เลยนะเนี่ย โอ้ดูดิเปิดโล่งทุกด้านครับผม โคตรแจ๋วว่ะ เฮ้ยผมไปตัดไม้ก่อนโอเค เอ้ยไอ้บ้าห้ามตัดต้นไม้ในหมู่บ้านเอ้ยแต่มันตัดไม่ขาดมันตัดแบบหลอกๆเว้ยเฮ้ยดีมากดีมาก ไอ้พวกคนตัดต้นไม้นี่รู้สึกว่าเวลามันตัดต้นไม้ปุ๊บมันจะ เออเหมือนกับว่าได้ต้นไม้มาฟรีนะครับผมต้นไม้แถวบ้านมันจะไม่ขาดเลยนะเออถือว่าดีนะฮะมันจะได้ร่มรื่นนะครับผม ปั๊บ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  อะไรอ๋อค้อนพังไม่เป็นไรครับผมผมพกมาเยอะเออนี่โจ๊ะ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 เฮ้ยผมว่าอุปกรณ์ผมมันเริ่มจะร่อยหรอนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ต้องแอบเข้าไปในหมู่บ้านซะหน่อยแล้ว <laughs> โอเคไปขโมยของ ปุ๊บปุ๊บโอ้ยไม่พออีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องฟาร์มไอ้นี่ก่อนฮะ อ่ะ นี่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 หญ้าแห้งหญ้าแห้ง อ่ะวันนี้โครงการเยอะนะครับผม เฮ้ยไอ้พวกนี้ถ้าหากว่าเราใช้เคียวเก็บมันจะได้ปะวะเออลองดูลองดูครับผมไม่ลองก็ไม่รู้นะ ลองถือเคียวเด้ ปั๊บมันมีเคียวอยู่ที่เราไปโดมานี่เคียวของเรา ลองดูนะครับผม มันจะใช้ได้หรือเปล่าปั๊บแล้วก็ เอามาใส่ไว้ที่เลขห้าแล้วกันอ่ากดเลขห้าปุ๊บ ลองใช้เคียวดูนะฮะเผื่อว่ามันจะเร็ว โอ้ไม่ ไม่ได้มีผลอะไรเลยครับผมอ่ะใช้มือเก็บเหมือนเดิม มือเก็บเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ นี่แน่เก็บเก็บมาเก็บมา เฮ้ยกระท่อมตกปลาเราก็มีแล้วนะเริ่มเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่โตแล้วครับ อ่าค่อยๆเล่นไปเกมนี้ โอ้นี่มันจะหมดฤดูกาลอยู่แล้วนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมเราปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยปลูกเองทำเองนะครับผมทันนะครับผมถ้าหากเราให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็รับรองครับผมไม่ทันแดกแน่ๆฮะเข้าหน้าหนาวก่อนครับผม <laughs> โอเคปึ๊บเฮ้ยว่าแล้วเราก็แวะแวะตรงนี้ก่อนดีกว่ามันใกล้ๆนะฮะเราแวะมุงหลังคาตรงนี้ก่อนดีกว่าอันนี้เขาใช้อะไรครับผม อืมปึ๊บ อ๋อนี่เดี๋ยวผมจะแวะมุงหลังคากระท่อมตกปลาผมก่อนนะมันอยู่ใกล้ๆไง เออเพราะว่ามันใช้วัสดุคล้ายๆกันนะฮะ โอเจอันนี้ต้องใช้ไหม อันนี้ไม่ต้องอ่ะปึ๊บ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  โอเคได้ละ ปั๊บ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 อันนี้มามุงหลังคาตรงนี้ต่อโอ้วิ่งไปก็วิ่งมาโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย อ่าปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ย พักก่อน <laughs> พักก่อน ไม่ไหว อ่ะ โชะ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  อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ตรงด้านนี้ ปึ๊บ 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 อ่า เสร็จแล้ว เอ้า มีที่นั่งแค่นี้เองเหรอ อ๋อ นี่นี่ โอ้โห แค่ open air โคตรแจ๋วว่ะ อันนี้ทำกับข้าวได้หลายอย่างมากๆเลย เฮ้ย ผมว่าต้องให้คนมาประจำว่ะ เฮ้ย ต้องให้คนมาประจำที่นี่ครับผม เฮ้ย เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เฮ้ย เราต้องมีกองไฟกองใหญ่ๆด้วยมา มาตั้งไว้ตรงนี้เว้ย เอาไว้ให้แบบ เฮ้ย พวกเราลงมาชุมนุม มารวมใจรักสามัคคีกันนะฮะ อยู่แถวนี้นะฮะ เฮ้ย นี่นี่มุมนี้เลย มุมนี้เลย เอ้ย เขาท่าเหมือนกันนะเนี่ย โคตร open เลย เฮ้ย ผมต้องให้คนมาประจำ อ่า เดี๋ยวกันนะ ปัญหาก็คือไอ้โรงเตี๊ยมเนี่ย เราต้องให้คนที่มีทักษะทางด้านไหนมาอยู่ครับผม เออ เดี๋ยวกันนะ ต้องให้พวก survivor เปล่า เนี่ย ระดับสอง อืม เอาไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ storekeeper ดีกว่า ผมว่านะ เออ อ่ะ ลองดู ลองดู ดูแล้วมันแบบไม่ค่อยแบบมีผลงานสักเท่าไหร่นะ storekeeper อ่ะ แล้วก็มาอยู่ที่โรงเตี๊ยมแล้วกัน หนึ่งตำแหน่งนะครับผม จัดไป นี่ จัดไป มาแล้วครับ โรงเตี๊ยมเปิดทำการแล้วตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของไอ้ที่ตกปลาต่อนะฮะ อ่า ปุ๊บ ตัดต้นไม้กันเลย ป้าบ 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 โอเค แตก ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ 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 โอเค อ่า นี่นี่นี่ อันนี้ด้วย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยต้นไม้ลม โชะ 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 โอเค นี่ ป๊าบ อ่า ได้มาแล้วฮะ ไม้ ไม้ท่อน เก็บมาก่อน ได้มาสามท่อนป่ะเฮ้ย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หมดยัง ตรงนี้ยังมีอีก ปึ๊บ โอเค มา อันนี้ด้วยครับผม ปึ๊บ นี่ มา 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 ป๊าบ โชะ เฮ้ย นี่ ถ้าเป็นไปได้นี่อยากจะมาอยู่ที่กระท่อมตกปลาเลยนี่ บรรยากาศมันโคตรดี เอ้า ค้อนแม่งพังอีกแล้ว โห ค้อนเรามีเยอะไม่ต้องกลัว ไปโดเข้ามาเยอะ เฮ้ย อย่าบอกว่าหมดแล้ว เฮ้ย จริงเด้ นี่เราสร้างบ้านจนค้อนหมดบ้านเลยวะ โอ้โห ไปว่าสร้างเยอะมากครับผม ไม่เป็นไร ครับใหม่ดีฮะ กลัวอะไรล่ะ โอเค ปึ๊บ นี่กระท่อมตกปลาผม จัดไป โชว์เสร็จใช่ไหมเนี่ย เสร็จครับผม จะให้ใครมาตกปลาดี เอ๊ะเฮ้ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โต๊ะคราฟเหรอ แต่ว่าคราฟไม่เห็นจะคราฟอะไรได้สักอย่าง หรือว่าเราต้องไปดูที่เทคโนโลยีครับผม อ่า กระท่อมตกปลา มันต้องปลดล็อกอะไรหรือเปล่าวะ อันนี้ก็เราก็ปลดล็อกแล้วนี่หว่า อ่า โอเค ไหนดูตรงนี้ซิ มีกับดักปลาแล้ว อ่า นี่มีกับดักปลาด้วยนี่หว่า ใช้ไม้สติ๊กนะครับผม แล้วก็เชือกหก หกเส้นเลยเหรอ โอ้โห ไม้สติ๊กแล้วก็เชือกหกเส้น โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำแล้วกัน มันจะมืดอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวผมจะไปแอบดูที่ผับบาร์ของเรากันนะครับผม นี่คนมานั่งกินกันแล้ว โอ้ว้า โอ้ แม่หญิง วันนี้เป็นไงบ้างทำงาน เฮ้ย โอ้โห โอเค เป็นไงล่ะ ไหนดูในหีบดิ มีอะไรบ้าง ได้เริ่มสร้างนู่นสร้างนี่แล้วหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูด้านความพึงพอใจเด้ อืม ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ก็ยังปกติอยู่นะ เออ อย่างน้อยหมู่บ้านเราก็เริ่มมีสีสันนะครับผม แล้วก็ อืม ปึ๊บ หากองไฟสักอันดีไหม เออ กองไฟไว้ให้ชาวบ้านมานั่งแบบสุมหัวกันนะฮะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า นี่ ตรงนี้ดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะวางไว้ตรงนี้ดีวะ เออ ตรงนี้ก็ดีนะ เนี่ย ตรงนี้มันเป็นกลางหมู่บ้านครับผม ให้ชาวบ้านมาสุมหัวกันนะฮะ เออ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน โอเค ตรงนี้ดีกว่า ปุ๊บ เป็นกองไฟขนาดใหญ่นะครับผม อย่างนี้เลย ตรงมุมฮะ อ่า ก็จุดหน่อยเด้ โอ้ สว่าง เนี่ยแหละ อ่า ไหน ชาวบ้านไปไหนกันหมด สวัสดี ทำไมมาแค่คนเดียวล่ะ เพื่อนไปไหนกันหมดล่ะ กับข้าวไม่อร่อยเหรอ ร้านนี้ อ่ะ ร้านนี้กับข้าวไม่อร่อยเหรอ เอ้ย นายทำดีๆหน่อยนะ โอ้ นี่เราสามารถปรุงอาหารได้นะ ผมว่าผมต้องเอาพวกผลไม้รากไม้มาใส่ตรงนี้แน่ๆเลย อ่า เฮ้ย รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะมีภารกิจนะครับผม เดี๋ยวผมต้องออกล่าหมาป่านะฮะ รู้สึกว่าหมาป่าประมาณกี่ตัวนะ หกตัวครับผม แค่หกตัวนี้ต้องพกอาวุธไปเยอะๆว่ะ อ่า ธนูผมยังใช้งานได้อยู่วะ ปึ๊บ เฮ้ย เรามีธนูอีกอันหนึ่ง เอาอันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปใช้ดีกว่า อันที่เสียเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ เออ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ไปใช้ แล้วก็ลูกธนู เอามา ปึ๊บ เฮ้ย ลูกธนูเราเหลือแค่สามเองเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อ นี่อยู่กับเราอีก โอเคครับผม ไม่เป็นไร อ่า เอาธนูไปใช้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะออกไปล่าหมาป่ากันนะฮะ หกตัว เป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่จะได้ชื่อเสียงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ นี่ สามสิบเลยนะเว้ย เห็นไหม ค่าชื่อเสียงตั้ง สามสิบเลยนะ จะบอกให้รับรองครับผม ชื่อเสียงแล้วต้องโด่งดังอย่างแน่นอน ถ้าผมจะไม่ผิดหมาป่ามันจะอยู่ตรงป่าตรงด้านนี้นะฮะ ไป ออกล่าเลยฮะ ก่อนอื่นเราต้องคราฟไอ้นี่ก่อนนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่เอา ต้นไม้แถวบ้านเราไม่ตัดเว้ย เราจะไปตัดต้นไม้ลึกๆ อ่า นี่ ตัดแถวนี้ดีกว่า อึ๊บ โอ้ยเหนื่อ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 ยโชะ โชะ โชะเฮ้ยผมหิวข้าวเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนเราข้าวมากินหรือเปล่า เอ้านี่ผมไม่ได้เอาข้าวมากินอีกแล้ววะเนี่ยอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะปึ๊บ นี่ โอเค ไม่เป็นไรครับผมหมาป่ามันอยู่ไม่ไกล อ่ะปั๊บ นี่ ก่อนอื่นก็ต้องคราฟหอกก่อนครับผมหอกนี่เป็นอาวุธประจำตัวเราเลยนะธนูนี่ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะฮะ อ่าปึ๊บ มันน่าจะอยู่ตรงเนิน นี่ไงนี่ไง หมาป่าตัวที่หนึ่งครับผมอ่าตอนนี้ค่าชื่อเสียงแล้วอยู่ที่ เฮ้ยเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผมถ้าเราได้อีกสามสิบแล้วก็เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมจะให้มันหอนก่อนให้มันเรียกพวกก่อน อ่า หอนสิหอนสิลูก ดีมากโอ้ยโอ้ยอย่าไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกไม่ได้แดก เอ้ย นั่นแหละให้มันหอนเรียกพวกกันนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องตามหานะฮะ ไหน อยู่ไหน เอามาเด้ ตัวที่หนึ่งเรียบร้อย เอาหนังมันมา ชวาบเดี๋ยวตามหาเพื่อนมันก่อน เฮ้ยนี่นี่มาแล้ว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  อ่ะหอนเยอะๆดีมากหอนเยอะๆดีมาก หอนเยอะๆ เอาละขานรับกันแล้วครับผม ขานรับกันละ เอาแล้วหอกผมไปไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่หอกอยู่นี่ เอามาก่อน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ โอเคปุ๊บตัวที่สองครับผม ปาดเนื้อมันมาก่อน มันหอนรับกันเฮ้ย นั่นปะวะนี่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  ใช่ไหม เอาหอนไปสิเอาหอนไปสิเรียกเพื่อนมาเยอะๆเอ้ยมากันเยอะๆเลย เดี๋ยวก่อน โอเค นี่แหละ ต้องรอให้มันหอนก่อนอ่าจะถึงแล้วบ้านนายพรานเฮ้ยตรงนี้ผมจำได้ เดี๋ยวเราแวะเก็บกระติกน้ำก่อนมันจะมีกระติกน้ำอยู่แถวนี้นะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีกระติกน้ำอยู่ปึ๊บ มีป่ะวันนี้เอ้ยมีทุกวันครับผมเยี่ยมไปเลยเก็บมาก่อน อ่า ตรงตาสแกนเนอร์ทำงาน ปึ๊บไม่เห็นหมาป่านะ โอเคเดี๋ยวต้องเก็บแรงเอาไว้วิ่งหนีหมาป่าด้วยนะใจเย็นใจเย็น มันอยู่แถวนี้แหละฮะเป็นดงเลยครับผมตรงนี้ดงหมาป่า อ่าปึ๊บ อ่าเต็มตัวเต็มตัว บ้านนายพรานอยู่ตรงไหนอยู่ด้านหน้านี่ฮะ เจอแล้วครับผมตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งแดง ให้มันหอนกันนะครับผม จงหอนสิ ดีมาก ไหนเพื่อนเอง เฮ้ย อ้าวเพื่อนไปไหนวะ โอเค ไม่มีเพื่อนเหรอ เฮ้ย อ่า โอเคครับผม เพื่อนมันต้องอยู่แถวนี้แหละครับผม เอ้ยนี่ไงนี่ไงหอนแล้วหอนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย จึ๊กอุ้ย หอนมาเยอะ หอนมาเยอะ โอเคโดนโดนไปหนึ่งตึก อ่าไม่เป็นไร ปึ๊บเอาหนังแกมา เฮ้ยหิวข้าว อ่ะก่อกองไฟก่อนดีกว่า ตรงนี้ก่อได้ไหม อ่าตรงนี้ก่อได้อยู่ นี่ เฮ้ย นอนหลับก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยผมว่าอ่ะย่างเนื้อก่อน ปึ๊บ ก่อกองไฟย่างเนื้อกลางทางนะฮะ อ่ะสักสี่ชิ้นน่าจะรอดเดี๋ยวน้ำค่อยหากินแถวนี้แล้วกัน ขาดหมาป่าอีกหนึ่งตัวนะครับผมหาไม่เจอสักที อ่า โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยพอก่อนกินก่อนครับผม นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเกิดอีกแล้วหมาป่า โอ้ทำไมมันหอกมัน ไอ้ นี่แน่ เก็บหอกเก็บหอกเก็บหอก จิ้มก่อน โอ้โห โอเค โอ้ มา ได้แล้วครับผมครบแล้วเลือดนองเต็มตลิ่งเลยฮะเลือดเราเนี่ยครับผมไม่ใช่เลือดหมาป่า เออเลขตัวนึงอยู่ไหน ปึ๊บเมื่อกี้เราพุ่งหอกเข้าไปในป่าใช่ไหม ไปเก็บหอกคืนกัน อ่า ปึ๊บครบแล้วครับผมภารกิจเสร็จสิ้น หมาป่าอ่ะ ขอเนื้อแกมาชวบแล้วคุณป้าที่ให้ quest เราอยู่ไหนวะผมหากันนะ เอ๊ะคนนี้เปล่าคนนี้เปล่าน่าจะคนนี้ อ่าอยู่บ้านนี้เหรอ ป้าครับผมมาส่ง quest อ่ะไม่ใช่ดีกว่า อ๋อนู่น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 เจอแล้วฮะอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้ นี่ส่ง quest หมาป่าหน่อย คนนี้ปะวะไม่ใช่ คนนี้คนนี้ เรียบร้อย อ่าชื่อเสียงโด่งดังกระตูนกระจรไกลนะครับผมเป็นยังไงล่ะ โอ้ขอบคุณมากครับคุณป้าตอนนี้ชื่อเสียงเราเท่าไหร่ละ โอ้โห สองพันสี่ร้อย แล้วครับผมเป็นยังไงล่ะอ่าลุงขอซื้อเชือกเอ็นหน่อย อ่าอันเท่าไหร่วะเนี่ยอันละร้อยบาทเลยเหรอแค่ เอาเอากี่อันเอาหกอันพอ ตังกูหมดเลย ตายแล้วกับดักปลากู อ่าปุ๊บ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำกับดักปลาก่อนนะฮะ เฮ้ยเนี่ยตรงปากแม่น้ำเลย ปึ๊บกับดักปลาอันนี้ได้เลยนี่หว่า อ๋ออย่างนี้เหรอ แล้วก็หมุน ปึ๊ อ่า เฮ้ยดักไว้ตรงนี้ดีกว่าเท่ดี นี่ดักไว้ใต้สะพานครับผม แล้วมันใช้ได้กี่ครั้งอะเนี่ย อย่าบอกว่าใช้ได้สองสามครั้งก็พัง โอ้โอเคโอเค มันมีค่าความเสียหายด้วยนะครับผมเห็นไหมมันเขียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่ะเราดักไว้แถวนี้กันแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้กระท่อมตกปลาผมยังไม่มีคนประจำเลยนะฮะเพราะว่าเรายังไม่มีคนงาน เอ๊ะหรือว่าเราจะให้ใครมาประจำที่กระท่อมตกปลาดีวะผมขอดูก่อนนะ อ่าปุ๊บ คนนี้เหรอ คนนี้เป็นสายล่าสัตว์นะครับผม ระดับห้า ปุ๊บปุ๊บ เอาคนนี้ดีกว่าเฮ้ยคนนี้ปุ๊บนี่นี่คนนี้คนนี้คน lumberjack เนี่ยฮะ นี่ โหนี่เข้ามาโดยตรงเลยครับผมสายตกปลานะฮะ อ่าปุ๊บนี่ไปอยู่ที่กระท่อมตกปลาเลย อยู่ตรงไหนว่ากระท่อมตกปลาผมอ่านี่ปุ๊บ จัดไปฮะ Fishing Man ครับผม มาแล้วฮะ Fishing Man ว้าร้ายกาจซะไม่มีครับผมหมู่บ้านของเราอ่าโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันเฮ้ยเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะรู้สึกว่ากระหล่ำปีเราจะเก็บได้แล้วนะแต่ว่าผักอย่างอื่นยังไม่สามารถที่จะเก็บได้นะครับผมนี่ตรงนี้แครอทก็ยังเก็บไม่ได้นะต้นข้าวก็ยังเก็บไม่ได้โอเคต้องรีบเก็บนะฮะไม่งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมมันจะเน่าหมดนะครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะยังไงก็ฝากกันกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเก็บก่อนเลย